ในนามตัวแทนโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารนะครับ
ค่ะ เอ่อถ้าดูไม่น้อยค่ะ แล้วก็มากในน้ำใจด้วยนะคะ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คณะครูโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารมอบให้ทุกท่านนะคะ
ครับผม ก็เป็นของที่ระลึกที่จะ เป็นตัวแทนใจของศรีปทุมพิทยาคารให้กับคุณครูที่จะเกษียณไปนะครับ หลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อ
ก็จะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ
ที่จะเกษียณอายุราชการเหลือเวลาอีกเจ็ดวัน ผมได้มาอยู่โรงเรียนนี้ครบสิบเอ็ดเดือน ได้ร่วมทำงานกับรองกระแส ซึ่งเป็นทั้งเพื่อน รองกระแสเป็นคนใจเย็น มีความรักที่มากมาย เพื่อแผ่ความรักไปให้ทุกคน เป็นความรักที่ ยิ่งใหญ่นอกเหนือประเทศ อันนี้แซวกันในฐานะเพื่อนรัก คุณแม่ละเอียด เป็นเพื่อนกับผมสมัยเรียนอยู่ประถมปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านยางวังไฮ คุณพ่อกบ คุณพ่อเชย คุณพ่อจู แต่ ก็ไม่สามารถชนะคุณพี่วิรัตได้ ดังนั้นเราจึงรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง สุจินตนาสุขทน เรียนปวสต้นปวสสูงด้วยกัน เอกคณิตศาสตร์ เป็นบุคคลที่ผม ไม่ค่อยเข้าห้องเรียนหนีเรียนเวลาสอบผมก็ต้องลอกอาจารย์สุจินตนาเป็นประจำ ดังนั้นผอ.คนนี้ก็เคยลอกเหมือนกัน เมื่อมาอยู่ศรีปทุม ก็เลยมีความรักกาญจนาหรือน้องแต่ง เสียใจมากที่มาอยู่ศรีปทุมแล้วไม่ได้ทำงานร่วมกัน แต่ดีใจ ที่น้องคนนี้ มีชีวิตที่ต่อสู้เหมือนกับผม ผมเป็นโรคมะเร็งและคณะ แต่ผมไม่ตาย อาจารย์แต่ง ก็เป็นโรคไม่รู้ว่าโรคอะไรแต่ก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นเราสองคนนี่จึงเข้มแข็งเคารพนับถือกันครอบครัวลุงตี เรามีความสัมพันธ์ในลักษณะครอบครัวมาโดยตลอด ดีใจที่มาทำงานร่วมกับ น้องนิพา เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ รอยยิ้มบนใบหน้าไม่เคยให้คนที่พบเห็น ผิดหวังเพราะฉะนั้นวันนี้บุคคลที่ทำให้ผม ดื่มเหล้า เก่งขึ้น สมัยผมเป็นหนุ่มผมดื่มแต่แม่โขง แต่พอมาเจอทัศนัยผมดื่ม เฮนเนสซี่ เลสเลเบล ดังนั้นทัศนัยจึงเป็นน้องรักที่เข้าใจกัน เมื่อมาอยู่ร่วมกันเราก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขน้องชายคนที่รักที่สุด ก็คือ อัมพรบุญสุข เป็นน้องที่ผมรักที่สุดคนหนึ่ง ที่มาอยู่ที่ศรีปทุม เป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่มีความรับผิดชอบ หน้าเสาธงนี่ ถ้าผมไม่ว่างั้นไม่งี้ อัมพรนี่จะ ร่วมพิธีหน้า ดีมากที่สุดของบรรดาครูทั้งหลาย จนกระทั่งบางครั้งท่านก็ ระงับอารมณ์ไม่ได้กับนักเรียนแต่ก็ด้วยใจรักและวิญญาณของความเป็นครู ดังนั้นวันนี้ ผมและคณะครูบาอาจารย์จึงมีความซาบซึ้ง และ สิ่งใด ที่พวกเราได้ล่วงเกินสิ่งใดที่พวกเราได้พลาดล่วง ก็ขอให้ได้รับการ
ค่ะ
ฟ้าแปดล้าน ได้ละ ในช่วงนี้